ตั๊กโพสต์ต้อนรับสะใภ้คนใหม่ของตระกูล เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยและแซ่บมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวตั๊ก บงกชคงมาลัย คุณแม่คนสวยของลูกชายน้องข้าวหอม ถ้าใครติดตามก็จะทราบดีว่าตั๊กนั้นได้เปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมาสวยเป๊ะสุดๆ โดยการควบคุมอาหารออกกำลังกายทำให้ตอนนี้มีทั้งงานถ่ายแบบติดต่อเข้ามาอย่างรัวๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ไม่เคยลืมทำหน้าที่ภรรยาและแม่ของลูกได้อย่างเต็มที่ ถ้าใครที่ติดตามก็จะทราบดีว่าตั๊กนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนักร้องมาเท่ตูนบอดี้สแลมหรือนายอธิวราคงมาลัย และยังเป็นหลานของนักร้องเพื่อชีวิตระดับประเทศอย่างแอดคาราบาวหรือนายยืนยงโอภากุล และยิ่งยงโอภากุลทำให้ที่ผ่านมานั้นแฟนคลับมักจะได้เห็นความน่ารักของสาวตั๊กกับตูนอยู่บ่อยๆ อย่างภาพนี้ที่ตั๊กถ่ายภาพร่วมเฟรมกับน้องตูน น้องข้าวหอม และสาวก้อยรัชวิน แต่ละคนดูแฮปปี้สุดๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส เวลาที่ใครทำอะไรอีกฝ่ายก็จะช่วยกันสนับสนุนอย่างเต็มที่ ล่าสุดสาวตั๊กก็ได้ออกมาโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับสะใภ้คนใหม่ของตระกูลคงมาลัย โดยเป็นภาพงานแต่งของญาติตั๊ก นอกจากนี้ตูนกับก้อยว่าที่บ่าวสาวคู่ต่อไปของตระกูลนี้ก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานด้วย เพราะทั้งคู่ก็มีแพลนจะแต่งงานในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 ที่จะถึงนี้ โดยตั๊กได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นขอแสดงความยินดีกับพี่อัดนิธิ คงมาลัยและเจ้าสาวสุดสวยด้วยนะคะ